เจ้าบ่าว ต้องเหงื่อท่วม ทำไมเจ้าบ่าวเหงื่อท่วมเลยนะคะ แค่รอเจ้าสาวมารับทำไมเหงื่อท่วมเลย <laughs> อ่า จะอ้างเหงื่อท่วมเลยนะคะ
จ่ายจัดหนักเลย
สาวมารับแล้ว ใช่ไหม ใช่น้องปาล์มไหม
ปาล์มครับออกมาหาอาร์ตหน่อยครับ คนนี้ไม่ใช่ครับ
น้องปาล์มก็เลยเหงื่อแตกขึ้นไปอีกนะคะ
ปาล์มครับออกมาหาอาร์ตหน่อย รักปาล์มมากมากมากเลยครับ คนนี้ไม่ใช่ครับ คนข้างหลังครับ
พันกว่ากิโลนะคะมัน
แค่สาวดูข้างหลังครับ
แค่นี้ต้องซับเหงื่อ ถ้าเจอเจ้าสาว เจอเจ้าสาวนี่เหงื่อแตกหนักนะคะ เจ้าสาวนะคะ อันนี้เจ้าสาวตัวจริงมาแล้วนะคะ เจอตัวจริงแล้วนะคะ
ตอนนี้นะคะเจ้าบ่าว เจ้าสาวนะคะ เจอกันแล้วนะคะทั้งสองก็แขกผู้ใหญ่ทุกท่านในบริเวณพิธีเลยค่ะเชิญค่ะ
แต่นานๆนะจ๊ะ
ขอเสียงปรบมือให้คู่บ่าวสาวของเราในวันนี้ด้วยค่ะ น้องปาล์มและน้องอาร์ม
ก็ นี่ลุงพลก็เข้าไปแล้วนะ
โอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญนะคะ
มีต้นกล้วยต้นอ้อยนะคะ ป้าแตนลุงพลก็เข้าไปแล้ว เอฟ ซี ก็ขอถ่ายรูปต่อนะคะ
ว่าทีอันลูกพี่สอทอ
<laughs>